ช่วงนี้ฟังบทเพลงของครูเสรีรุ่งสว่างนะฮะ ก็เป็นเวอร์ชั่นแบบร้องสดๆนะฮะ ก็ผมก็เคยร้องฝึกฝนบ่อยแต่ไม่ได้ แต่ก็ต้องขอแก้ตัวนะฮะ ขอแก้ไขนะฮะ ฟังบทเพลงชื่อว่า เสรีขอพรนะฮะ
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตรา ขอให้เมตตามหานิยม กราบหลวงพ่อเงิน แห่งวัดบางคลาน แขวงเมืองพิจิตร ใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงปู่เสือ วัดสาวชะโงก ใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนะจังงัง เสรีไม่หล่อ ขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูก สะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โต พรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดังกังวานสักคน 10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ แทบบาทพ่อแล้ว กราบหลวงพ่อแก้ว ที่อยู่เมืองชล วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคนสงสารเสรี
ก็กราบขอบคุณมากนะฮะ